ยว จะไปไหนจ๊ะ
ไปหาแฟน
จะไปก็ไปได้แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
One, two, three, four, five, six. เฮ้ยอายเขาเลยเนี่ยนะเขาดูเต้นอยู่นะนะ เฮ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เมย์นะครับ
ครับผม ทำอะไรนะ
โอ้โหให้ฟังเลย
อะไร นอนรับ
พี่ครับ ขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณแม่ชู
โอ้เนี่ยแม่สุ
แม่ชู
สุนารีเหรอ
เฮ้ยพี่แม่กู
อ๋ออุ้ย
เฮ้ยตึ้งเหงื่อมึงออกกัน
ลงจมูกเหมือนน้ำมูกจะไหล
สบายสบายนะพวกมันเป็นไรนั่นน่ะ
ทำไมที่ช่วงมึงฉุดฉุดวะ
จะไปเช็ดอะไรมาเนี่ย
ตีค่ะ
เดี๋ยว จะไปไหนจ๊ะ
ไปหาแฟน
จะไปก็ไปได้แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
One, two, three, four, five, six. เฮ้ยอายเขาเลยเนี่ยนะเขาดูเต้นอยู่นะนะ เฮ้ย ไปไป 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 แม่แม่ไม่ได้จับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เมย์นะครับ
ครับผม
เอ้ย
ทำอะไรนะ
โอ้โหให้ของแม่
อะไรน้องนนท์ครับ
พี่ครับ
ไป
ขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณแม่ชู
อ๋อเนี่ยแม่สุ
แม่ชู
สุนารีเหรอ
เฮ้ยพี่แม่กู
อ๋ออุ้ย
เฮ้ยก็เหงื่อมึงออกกันนะ
ตรงจมูกน้ำมูกจะไหล
จับไว้จับไว้นะพวกมันในใจนั่นน่ะ
ทำไมที่ช่วยมึงชุดชุดวะ
เธอไปเช็ดอะไรมาเนี่ย
ตีค่ะ